มีเพื่อนๆ ชาวสวนทุเรียนนะครับในภาคอีสานหลายๆคน แชร์ปัญหามานะครับเรื่องน้ำนะครับ หลายท่านแล้วนะครับในมาถามที่ช่องผมตั้งแต่เริ่มขุดบ่อแล้วก็เริ่มตายไปนะครับเดี๋ยวผมลองอ่านให้ดูเนาะ ของข่อยมีอยู่สามต้นทีแรกก็งาม ปลูกตอนหน้าฝนแต่พอหมดฝนใช้น้ำบาดาลรดใบแห้ง เหี่ยวตายลงเรื่อยๆแล้วก็ตายหมดมีคนบอกว่าน้ำอาจจะเค็มคิดดูแล้วก็อาจจะใช่ มีมีส่วนเป็นไปได้นะครับคืออย่างนี้น้ำผมเคยอธิบายคลิปเต็มในเรื่องการขุดน้ำไปแล้วเนาะถ้าท่านต้องการดูคลิปเต็มท่านย้อนกลับไปดูผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆเมื่อเราเจาะบาดาลนะครับ <coughs> ถ้าเราเจาะด้วยรถเล็กนะครับ มันเจาะผ่านชั้นหินไม่ได้นะครับเราจะน้ำที่เราเจอมันจะไปเจอน้ำใต้ดินนะครับ ไม่ใช่น้ำบาดาลน้ำใต้ดินกับน้ำบาดาลต่างกันยังไงนะครับน้ำใต้ดิน จะมีค่าแปรผันตามปริมาณน้ำฝนนะครับ มีค่าแปรผันคลอไรด์ตามปริมาณน้ำฝนยังไงนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในหน้าฝนฝนตกเยอะนะครับน้ำก็จะจืดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาน้ำในหน้าแล้งฝนตกน้อย น้ำก็จะมีความเค็มนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเอ่อเรื่องการขุดเจาะนะครับผมได้อธิบายคลิปเต็มไปแล้วลองหาดูนะครับ น้ำบาดาลจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ใต้ชั้นหินใต้ชั้นทรายนะครับหินที่มีความแข็งมากจนฝรั่งมัน ใช้ภาษาอังกฤษว่าหินที่ไม่สามารถเจาะผ่านได้หรือทะลุผ่านได้นะครับ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปเลยตอนนี้ตอนนี้ในภาคอีสานมีรถเยอะมากเลยเขาเรียกว่า รถ เจาะน้ำระบบลมนะครับ แข็งแค่ไหนยิ่งแข็งยิ่งกลัวนะครับ ไอ้ยิ่งไม่กลัวนะครับพวกนี้ กลัวดินเหนียว <laughs> หินไม่กลัว หินไม่กลัวกลัวดินเหนียว จะมาเลยแข็งแบบไหนก็ไม่กลัวนะครับแบบนี้เจาะทะลุหมดนะครับถ้าเราไปเจอน้ำบาดาลได้นะน้ำบาดาลก็มีโอกาสเยอะนะครับที่เราจะได้น้ำจืดจริงๆนะครับโดยไม่ ได้น้ำเค็มแปรผันตาม ปริมาณน้ำฝนนะครับ ถ้าน้ำที่แปรผันตามปริมาณน้ำฝนอันนั้นไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับเขาเรียกว่าน้ำใต้ดินนะครับอยู่ตื้นๆนี่เองครับ อยู่บนชั้นหินนี่เอง แต่น้ำบาดาลจริงๆจะอยู่ใต้ชั้นหินนะครับ โอเคไปไปกันคราวนี้ เมื่อมีเพื่อนถามเข้ามาหลายคนแล้วก็บอกว่าทุเรียนเขาตายจากน้ำเค็มนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงผมไปหาข้อมูล เอกสารทางวิชาการมา นี่ การให้น้ำทุเรียนค่าความเค็มของน้ำลดต้นทุเรียน ศัตรูร้ายทำลายทุเรียนใบไหม้ยืนต้นตาย ผมก็เลยอยากรู้ว่า ปริมาณเค็มแค่ไหนต้นทุเรียนมันถึงตายนะครับ เป็นที่น่า ตกใจนะครับ คือเค็มแค่นิดเดียวครับในหนึ่งในหนึ่งพันหน่วยเป็น พี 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 ที นะครับ ก็คือ หน่วยในหนึ่งพันส่วนนะครับมีอยู่ น้ำหนึ่งพันส่วนมีเกลืออยู่แค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ก็ส่งผลกับต้นทุเรียนแล้วครับ เรื่องนี้เนี่ย ฉะนั้นนะครับน้ำที่ใช้รดน้ำทุเรียนนะครับควรเป็นน้ำจืดสนิทนะครับ มีเกลือปนไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยครับจริง ขนาดค่าความเค็มความกร่อยของน้ำเขายังยอมรับให้ถึง ยี่สิบห้า พี พี ที นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พี พี ที ศูนย์จุดห้า ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พี พี ที นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอามาลดน้ำทุเรียนเนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า นี้ออกอาการแล้วนะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดห้า เนี่ยตามค่าน้ำยังเป็นน้ำสะอาดอยู่เลยครับ เนี่ยครับค่าความเค็ม ของน้ำลดต้นทุเรียนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมจะบอกให้ว่า ความเค็มของเกลือเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบ ต่อต้นไม้โดยตรงนะครับเพราะว่าต้นไม้เองก็ต้องการคลอไรด์นะครับเป็นหนึ่งในธาตุ เสริมนะครับธาตุ จุลธาตุนะครับคลอไรด์ก็เป็นหนึ่งในจุลธาตุปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับ ผลกระทบจาก น้ำเค็มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือค่า พี เอช ในดินจะเปลี่ยนครับ เมื่อลดน้ำต่อเนื่องน้ำที่มีค่าเกลืออยู่นะครับ ลดต่อเนื่องไปประมาณแค่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์แค่นั้นเองครับ ค่า พี เอช ในดินเปลี่ยนครับ ขึ้นไปเจ็ดกว่าหมดเลย ซึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งกับการปลูกทุเรียนนะครับ ค่า พี เอช ที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนนี่ไม่ควรเกิน หกจุดห้า นะครับประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ สำร้ายนะครับ สำร้ายค่า พี เอช ที่สูงไปขนาดนั้นนะครับ เนี่ยครับค่าที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนคือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ค่า พี เอช ถึงสูงไปถึง เจ็ด นะครับ มันจะเริ่มต่อต้าน สารอาหารครับเขาเขียนไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเริ่มตั้งแต่อินทรีย์วัตถุเลยนะครับไปจนถึงฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับเขาจะเริ่มต่อต้าน การดูดอาหารของพืชนะครับ ค่า พี เอช ในดินสูงไฟทอปเทอร่า ไม่ระบาดนะค่า พี เอช ในดินสูงน่าจะตายจากการ ต่อต้านการดูดสารอาหารนะครับ เพราะว่าเขาอธิบายการตายของ ต้นทุเรียนที่ รดน้ำด้วยดินเค็มมาด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมอ่านให้ฟังนะครับ แป๊บนึงนะครับผมขอ ถ้าเค็มหนักๆจะออกอาการทั้งใบที่แตก ที่แตกยอดจะใบเล็กและไม่สมบูรณ์ใบร่วงใบไหม้สุดท้ายยืนต้นตาย ผมเขาอธิบายไว้เยอะนะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือยอดจะแห้งนะครับ ใบเล็กๆแล้วก็ยอดแห้งเหี่ยวลงมาแล้วก็ตายนะครับ ผมก็เลยไปหา เครื่องค่าวัดวัดค่า ความเค็ม ที่เป็นเครื่องที่ใช้ได้ซ้ำได้หลายครั้ง แต่ว่ามันมีค่า error เยอะมากครับ มีค่า error เยอะก็คือไม่ชัวร์นะครับ จริงๆถ้าเราจะวัดค่า pH อย่างเดียวเนี่ย ก็ได้นะครับสามสิบบาทครับจากที่ผมบอกให้ข้อมูลไปเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเราเค็มจริงนะครับลดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับ เอาดินนะครับดินที่อยู่ใต้โคนทุเรียนมาละลายน้ำนะครับ แล้วเอากระดาษนี้ วัดค่า pH นะครับถ้า น้ำเราเค็มจริงนะครับ ค่า pH ในดินเราจะพุ่งเกินเจ็ดขึ้นไปเลยครับซึ่งในความเป็นจริงภาคอีสานเนี่ยเป็น ควรอยู่ที่ค่าประมาณกรดอ่อนๆนะครับประมาณห้าถึง ห้าจุดห้า เป็น เป็นค่า pH ที่ทุเรียนชอบมากครับเป็น เป็นกรดอ่อนๆนะครับประมาณห้าถึง ห้าจุดห้า นะครับ แล้วกระดาษตัวนี้แปดสิบแผ่นสามสิบบาทนะครับ ตกแผ่นละกี่บาทน้อนี่แป๊บหนึ่งนะครับ แปด สิบหารสามสิบ โอ้ไม่ใช่สิผมตั้งผิดสามสิบหารแปดสิบนะครับ แผ่นละสี่ สี่สิบสตางค์ครับ คุ้มมากนะครับอย่างแรกนะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำนะครับ ก็คือ ในเมื่อผมอ่าน เอกสารวิชาการไปแล้วเนาะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำที่เค็มนะครับหรือว่าน้ำที่เกลือเนี่ยส่งผลยังไงให้ทุเรียนเราตายนะครับคือคือค่า pH ในดินจะเปลี่ยนนะครับ ค่า pH จะพุ่งขึ้นไปสูงกว่าเจ็ดนะครับใช้ได้ครับอันนี้สามสิบบาทได้แปดสิบแผ่นนะครับวัดค่า pH ในดินได้ค่อนข้างชัวร์นะครับ เอ่อเปอร์เซ็นต์ error ต่ำมากครับ แผ่นละสี่สิบสตางค์นะครับมาผมพาไปดูอีกอันนึงนะครับ ตัวนี้ครับวัดได้เจ็ดอย่างค่าในดินเจ็ดอย่างเลยครับ วัดค่า pH วัดค่าเกลือ วัดค่าปุ๋ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นปุ๋ยอะไรไนเตรตกับไนไตรเนี่ยครับ วัดได้แค่รู้ว่าเป็นเป็นส่วนประกอบอนุมูลของไนโตรเจนนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้ามีเยอะยิ่งดีนะครับก็เป็นนานไปเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยนั่นแหละครับแต่ว่าเซตนี้เนี่ย เป็นชุดที่เขาออกแบบมาสำหรับวัดค่าน้ำ ในบ่อเลี้ยงปลานะครับพวกปลาคาร์ฟพวกปลาแพงนะครับเขาก็เลยจะเขียนว่าไอเนี่ย water change ควรเปลี่ยนน้ำเมื่อปุ๋ยมันเยอะไม่ถ้าเราเอามาวัดค่าในดินของเรานะครับ สองค่าแรกเนี่ยถ้าเยอะเนี่ยจะเป็นผลดีนะครับค่าที่สามเนี่ยก็คือคลอไรด์ล่ะครับ คลอไรด์ก็คือเกลือนั่นแหละครับควรจะขาวเลยไม่ควรจะทำปฏิกิริยาใดๆนะครับไม่ควรจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆแม้แต่อ่อนๆนะครับก็บ่งบอกถึงเป็นคลอไรด์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคลอไรด์แค่นิดเดียวเองแค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ก็ส่งผลกับต้นทุเรียนแล้วนะครับ อันนี้ยังวัดได้ไปถึงค่า pH ด้วยนะครับเซตนี้ผมผมแนะนำเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ error ต่ำมากครับ แม่นความแม่นยำที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ความแม่นยำมากสูงมากนะครับผมว่า บางทีอาจจะมีประโยชน์กว่าเครื่องวัดนะครับ <laughs> เครื่องวัดมันมัน error สูงครับมันมัน error สูงแต่อันนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณแผ่นละสี่บาทครับ แผ่นละสี่บาทนะครับแล้วก็ผมบอกแนวทางไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดงบนะครับให้วัดค่า pH แทนนะครับแผ่นละสี่สิบสตางค์นะครับบาทหนึ่งได้สามแผ่นนะครับ วัดได้สามครั้งนะครับ วัดดูค่า pH ในดินว่าสูงกว่าเจ็ดไหมนะครับ ถ้าค่า pH ในดินสูงกว่าเจ็ดก็เป็นผลจากน้ำที่เราใช้ลดแล้วล่ะครับคลอไรด์สูงนะครับ โอเคไหมครับผมเอาวิธีวัดแล้วก็ ที่เขาขาย เบื้องต้นง่ายๆมาให้ให้ดูนะครับลองครับลอง แค่แผ่นละสี่สิบสตางค์ครับบาทหนึ่งได้ตั้งสี่แผ่นนะครับไอ้สามแผ่นนะครับลองเลยอยากรู้ก็ลองครับไม่ใช่เขาบอกว่าน้ำเค็มทำให้ต้นทุเรียนเราตายนะครับลองครับลองเอาไปวัดได้เลยครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ